อ่ะพี่เกดขา
ค่ะ
ผลออกมาค่ะอแมนด้าของเรายังไงคะชวดมงความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้ก็รู้สึกดีขึ้นค่ะตอนแรกก็สตันงงอกหัก แล้วก็งง ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วอะค่ะ
อืมอ่ะตอนเขาประกาศผลมันเป็นยังไงตอนนั้นวินาทีนั้น
เอ่ม ตอนที่เขาประกาศว่าเม็กซิโกได้เนี่ย เกดยังรู้สึกว่าจริงๆอะสำหรับเกดเกดว่าเกดให้เปรูมากกว่า เปรูน่าจะดีกว่าคือเขาตอบการตอบการพูดอะไรเงี้ยมันมงมันน่าจะลงที่เปรูมากกว่า
อืม อ่ะจริงๆมันค้านใจเรามาพี่เกดคืออแมนด้าของเราอะไรเงี้ย
คือถ้าสมมุติว่า เราไม่ได้ bias นะคะแล้วก็เราดูจากเสียงไม่ใช่เฉพาะจากแค่คนไทยแต่ว่าจากคนทั้งโลกก็จะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับฟิลิปปินส์หรือแฟนคลับทางลาตินเนี่ยเขาก็เห็นด้วยว่าไทยแลนด์ก็ควรจะเข้า top 5 แล้วก็หลายๆเสียงที่ออกมาก็คือ เม็กซิโก ก็ไม่น่าจะมีมันมีเสียงไปทางเปรูมากกว่าเนอะ
อืม เป็นไงบ้างเราว่าอแมนด้าพลาดตรงไหนคะ
อืม มันได้ไม่พลาดเลย สำหรับเกดนะความรู้สึกของเกดใน stage performance ในสิ่งที่เราเห็นในเวลาพร้อมๆกันเนี่ยเกดไม่เห็นจุดบกพร่องหรือการพลาดของน้องเลยนะคะอะไรเกิดขึ้นในห้องดำอันนี้เราก็ไม่รู้อันนี้ก็ต้องรอให้น้องเล่าให้ฟังนะคะแต่ว่าเกดมีความรู้สึกว่า น้องเขาตั้งใจทำให้ดีที่สุด แล้วน้องก็ทำดีที่สุดด้วยนะคะน้องเดินไม่ได้ลื่นไม่ได้ล้มไม่ได้สะดุด ส่งพลังออกมา อะไรทุกอย่างหมดเลยเพราะฉะนั้นจะบอกว่าน้องพลาดตรงไหนเหรอไม่ได้พลาดเลยค่ะ
อืมเรียกว่ามันแฟร์ไหมคะ
แฟร์ไหม เออเกดสำหรับเกดเกดรู้สึกว่าน้องน่าจะอย่างน้อยนี่ได้เข้า top 5 เราไม่รู้อ่ะมันอาจจะเกิดจากหลายปัจจัยนะเราไม่รู้ไงว่าอะไรมันเกิดขึ้นว่า ทำไม top 5 ไม่เข้าทำไมอินเดียเข้าถ้าพูดถึง stage performance เนี่ย เกดคิดว่า ก็ยังเดินดีกว่าอินเดียเปล่าในเรื่องของการส่งพลังออกมา เราก็ไม่รู้อ่ะไม่รู้สิเรา
อืม
ก็ยัง speechless อยู่อ่ะพูดไม่ออกเหมือนกัน
อืมจริงๆเรามีโอกาสได้ติดต่อไปทางอแมนด้าหรือจะหรือคนที่ไปกับน้องไหมคะว่าน้องเป็นยังไงบ้าง
ยังไม่ได้คุยกับใครแต่ที่แน่ก็คือได้เห็นโพสต์ของน้องแล้ว แล้วก็น้องบอกน้องก็ได้ขอบคุณทีมงานขอบคุณแฟนแฟน น้อง แล้วก็ว่าน้อง เองก็พอใจในสิ่งที่น้องทำเพราะว่าน้องได้สัญญากับพวกเราว่าน้องจะทำ ที่สุด ที่เขาสามารถทำได้แล้วเขาก็ทำอย่างนั้นจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเกดคิดว่าเราภูมิใจในตัวน้องได้เลยน้องน้องทำดีที่สุดแล้วก็ทำได้ดีด้วยค่ะ ได้ทำให้ประเทศ หลายๆประเทศทั้งโลกได้หันมามองไทยแลนด์แล้วก็เห็นความสวยงามของสาวไทย เห็นความทันสมัยในดีไซเนอร์ของไทย เห็น ในเรื่องของครีเอทีฟ การจัด styling เสื้อผ้าให้น้อง แล้วแม้แต่ชุดราตรีของน้องก็ทำให้หลาย ๆ ประเทศอึ้ง
อ่า
เพราะว่าหลาย ๆ ประเทศก็เรา สไตล์ในชุดราตรีของน้องไม่ว่าจะเป็น prelim หรือ ก็จะมี ต่างจากประเทศจากปีอื่น ๆด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
มันเหมือนน้องสร้างมาตรฐานใหม่ ให้กับสาวงามไทยอีกระดับหนึ่งขึ้นมาอีกก้าวหนึ่งอ่ะซึ่งคนต่อไปก็ ก็ที่จะต้องตาม เขาเรียกอะไรค่ะ น้องอแมนด้าก็หนักอยู่นะ <laughs> เพราะน้องเขาสร้างมาตรฐานไว้สูงมาก
อ่าอ่ะอยากให้กำลังใจแล้วกันค่ะกับแม่อแมนด้าค่ะพี่เกด
ค่ะ คือน้องทำที่สุดแล้วนะคะแล้ว พี่เกดก็เชื่อว่าทุกคนภูมิใจในตัวน้องนะคะแล้วก็ดีใจสำหรับน้องด้วยที่เส้นทางนี้มันทำให้น้องมีความสุขแล้วก็เปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะคะแล้วก็พี่เกดจะรอรับอยู่ที่เมืองไทยนี้ค่ะ See you soon honey
อืมอะไรคนชมด้วยค่ะชมน้องแล้วก็ชมถึงพี่เกดว่าแบบว่าสอนการเดินสอนอะไรอย่างนี้ได้ดีมาก
ขอบคุณ ขอบคุณมากค่ะก็ทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นโค้ชไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นโค้ช ที่สอนเกี่ยวกับ Public Speaking หรือในเรื่องของ global issues หรือครูจาก Muse by Metini ทุกคนตั้งใจหมดแล้วก็ทุ่มเทกับน้อง มากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้เราภูมิใจมากแล้วก็ เรายินดีเพราะเรารักเราเอ็นดูน้องนะคะน้องเป็นคนที่ work hard จริงๆแล้วก็ เราก็มีแต่ความรักที่จะมอบให้น้องค่ะ
อืมอ่ะหลายคนชมพี่เกดที่เกดรู้สึกไงที่แบบว่าคนชมว่าเออแบบว่าทั้งสอนทั้งการเดินการหมุนการโพสต์การอะไรแบบเป๊ะมาก
ค่ะก็น้องน้องเป็นนักเรียนที่ดีจริงๆค่ะในท่าหมุนAmanda Skywalk กันนะคะน้องฝึกท่าหมุนนั้นเนี่ยเป็นเวลา3เดือนมันการหมุน540องศาบนเท้าข้างเดียวเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือน้องเขาทำโดยที่แบบเขาดูเหมือนเขาลอยอะนะคะ
ค่ะ
so ภูมิใจภูมิใจในตัวน้องค่ะดีใจมากๆค่ะ
อืมเราต้องวางแผนใหม่ไหมพี่เกดในคนต่อไปในปีหน้าต้องวางแผนยังไงบ้าง
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับทางTPN เลยนะคะ เพราะว่า ยังไงก็ตามเนี่ย Muse by Metheny พร้อมที่จะช่วยแล้วก็ train คนต่อไปนะคะ ก็แล้วแต่แม่ปุ้ยกับพี่ณะเลยนะคะทีม TPN คือถ้าอยากให้ Muse train คนต่อไปก็ยินดีแน่นอนค่ะ ยังไงก็อยู่ที่แม่ปุ้ยเลยค่ะ ยังไงก็ เราพร้อมอยู่แล้วค่ะ
อืมโอเคถามพี่เกดนิดนึงพี่เกดของพี่เกดกระทบเยอะไหมคะกับธุรกิจต่างๆนานาเพราะว่าตรงนี้โควิด -19 ระบาดหนักขนาดนี้
ถ้าเป็นในเรื่องของการทำเครื่องสำอางก็กระทบนะคะ เกดคิดว่า Beauty Cosmetics ออนไลน์หรือ ในตาม Retail Shop เนี่ยมันก็กระทบอยู่แล้วนะ แต่ส่วน Muse by Metheny ที่ตอนแรกเราจะเปิดเทอมใหม่ตั้งแต่วันที่17-18 พฤษภาแล้วก็เลยต้องเลื่อน นะคะ ก็นักเรียนก็รออยู่ค่ะทุกคนก็รออยู่ก็โอเคไม่เป็นไรค่ะเรารอได้เราต้องรอให้สถานการณ์มันดีขึ้นก่อนแล้วก็เพื่อนักเรียนทุกคนของ Muse by Metheny จะได้ปลอดภัยค่ะก็ตามขั้นตอนเลยค่ะ
มันเหนื่อยไหมคะตอนนี้เพราะด้วยสถานการณ์ต่างๆนานาทำให้เราต้องอยู่แต่บ้านทำอะไรก็ติดขัดไปหมด
เหนื่อยไหมเหนื่อยท้อไหมก็ท้อแต่ life ก็ต้อง go on เราก็ต้องปรับตัว นะคะก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเกดเชื่อว่ามันไม่ใช่แค่เกดคนเดียวที่กระทบอะนะคะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องดูแลตัวเองดูแลคนที่เรารักเพราะฉะนั้น อย่า เรารู้ตัวแล้วเราต้องรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดก็ดูแลตัวเองแล้วก็รบกวน ดูแลครอบครัวของเราด้วยนะคะคนที่เรารักค่ะ
ให้พี่เกดฝากกำลังใจแล้วกันค่ะกับทีมแพทย์พยาบาล
อืมอ่า คุณหมอคุณพยาบาลทุกท่านทุกทุกองค์กรนะคะช่วงนี้ก็หนักหน่วงหน่อยก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะส่งใจไปช่วยนะคะยังไงก็สู้ๆแล้วเกดเองก็เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะสู้ๆค่ะ
ถามแล้วพี่เกดนี่พี่เกดพร้อมฉีดไหมคะวัคซีน
พร้อมค่ะวัคซีนนี้มันสำคัญมาก นะคะมันเราเห็นแล้วนะคะจากหลายๆประเทศไม่ว่าจะเป็นอิสราเอล อเมริกาอังกฤษยุโรปอะไรต่างๆนะคะที่รณรงค์ให้ประชาชนของเขาเนี่ยต้องฉีดวัคซีนนะคะฉีดกันเหอะนะคะเพราะว่าทำไมนะคะยอด ผู้ติดมันก็จะขึ้นอยู่เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนนะคะ ไปฉีดวัคซีนมันสำคัญอย่ากลัว อย่ากลัวนะคะต้องไปฉีดค่ะ ถ้าเราจะผ่านจุดวิกฤตนี้ให้ได้ต้องไปฉีดกันทุกคนค่ะ
อืมพี่เกดกลัวไหมวันนี้ยอดเกือบหมื่นแล้วค่ะ
ค่ะนั่นน่ะสิคะ9,000กว่า ก็น่ากลัวอยู่ เนี่ยค่ะ ต้องฉีดใครที่ยังไม่ลงทะเบียนใครที่ ช่วงนี้สมควรที่จะไปฉีดก็ไปฉีดซะเพราะคนอย่างเกดก็รออยู่รอถึงคิวที่จะไปฉีดอยากให้ทุกคนไปฉีดค่ะแล้วก็รีบๆอย่ารอรออะไรรีบไปฉีดซะ
อืมสำคัญนะตอนนี้เนาะ
สำคัญค่ะ
อืมโอเค
ติดตามข่าวบันเทิงที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะ